ทานหนึ่งชุดอ่า
สวัสดีครับ ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม
หนึ่งชุดครับผมครับสาธุเอาเงินสองร้อยวางลงบาทคณะกรรมการเขียนชื่ออธิษฐานจิตครับผม
คลิปนี้บ่าวโดมกับสิพามาทำบุญสังฆทานอยู่
ถือว่าเงินทุกบาททุกบาทคุณแม่จ๋าเข้าได้ทั้งน้ำได้ทั้งนมได้ทั้งแฟบได้ทั้งสบู่จีปาถะนี่แหละแม่คือจตุนะจตุแปลว่าสี่แต่บางเขาคือว่าเป็นเงินเออพระปายังสี่ใส่เงินไม่ใช่นะคุณแม่จ๋าเออ
วัดป่าบ้านลำพูครับ อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้บุญ มหาสังฆทาน ไปชมภาพบรรยากาศภายในกันเลยครับ ครับ
บางครูบาอาจารย์เพิ่นท่านก็อยากแปลอยู่ดอกแต่หากยันโยมเขียนเนาะยันหน่อยใจเมื่อนี้อาจารย์ผ่านก็เลยขอวิสาสะตรงนี้
นี่ก็ซุ่ม บริจาค ร่วมทำบุญ นี่ญาติโยม
ในเมื่อพูดใหม่แล้วก็อยาก กระจ่างให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยากทำบุญ
มารวมทำบุญ
ได้เข้าใจในบุญกันจริงๆ
เป็น วัดป่าครับ
อ่าเมื่อเฮาให้แล้ว
วัดป่าบ้านลำพู
มีความปลื้มขึ้นนั่นแหละคุณแม่เกิดขึ้นแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อำเภอน้ำเกลี้ยง
พอเรา
จังหวัดศรีสะเกษ
ได้สมาทานศีลอีกมีความปกติมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมื่อนี้ได้ใส่มาได้คุณแม่จา
คำสังเวชลมภูอนุสรณ์
ผู้ใดสิมีศีลห้าศีลสิบศีลแปดเมื่อนี้ก็จะได้เห็นกันละ
ครับ ญาติโยมก็เริ่มเริ่มทยอยมาแล้ว
คุณแม่เมื่อเราสมาทานศีลแล้วเราก็ต้องรักษาสิ่งที่เราสมาทานคำว่าสมาทานนี่นี่ก็คือว่า เอ่อก็เอิ้นว่าอย่างปฏิญาณตนเนาะอ่าบอกนะสมัยโบราณว่าปฏิญาณตน
มีตัวที่เด็ดบ่ มีที่เด็ดบ่
ว่าขน่อยยังรักษาศีลอยู่เด้อมีศีลยังแม่ว่าสั่นว่าไหนเนาะคุณแม่
<laughs>
หางานมาตั้งทีคุณแม่คณะกรรมการช่วยน้ำด้วยอ่ะคณะกรรมการครับช่วยประจำหน้าที่
ใบหนึ่งนี่เนาะ อ่าดึงมาเนี่ย
ชุดสังฆทานทอนสามร้อยบาท เดี๋ยวค่อยคุยครับขอเรียนเชิญประจำหน้าที่ก่อนครับ
ได้ค่ะ
ทอนสามร้อยครับ เดี๋ยวพ่อก็ส่งเป็นพยานว่าสามร้อยลงชื่อคุณแม่จ๋า
สุ่มลอตเตอรี่เพิ่นไป
แม่ยังบอก
ขายลอตเตอรี่
แม่ยายกีเออ
จนสิเบิดแล้วตอนนี้
อย่าเพิ่งเดินหนีนะครับเดี๋ยวชื่อไม่ถูกเพราะ คุณแม่ติบ้านไหนครับ บ้านลุงภูสาธุสาธุมีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพชุดเครื่องสังฆทาน
สิบเอ็ดมีบ่ สิบเอ็ด
ไปไหมสิบเอ็ด ไปแล้วบ่
ไปแล้วบ่
มีใบหนึ่งเอาบ่
ครับผมวันนี้มาอีกแล้วหนึ่งชุดนะครับ
ใบหนึ่งก็สิเป็นหยัง ขอแต่มันมีมันเป็นหยัง
ชื่ออะไรครับ
สิแบ่งให้ใบหนึ่ง
ต้องบอกชื่อด้วยนะครับคุณพ่อจ๋า
ใบหนึ่งก็หกล้าน
คุณแม่เดินมาทางนี้บริจาคทางนี้
บ่เป็นหยัง ถือก
เป็นเจ้าภาพเครื่องสังฆทานทางโน้น
สองโทก็เฮาดีกว่าบ่ถือก
มาบริจาคน้ำกันคุณแม่ มีใส่ซื้อน้ำใส่บาทน้ำ หนึ่งชุดหิ้วไปเลยครับ ตอนนี้ ผมก็ช่วยหิ้วมาด้วย สาธุนะแม่เออเกิดมาศาสนาเด้อให้คอยมั่งคอยมีให้กล่ำคอยด้วยให้ได้มาพบพ่อท่านพระอาจารย์สมจิตก็ดีท่านพระอาจารย์เดชาก็ดีแต่ที่ขาดบ่ได้เด้ออาจารย์ตีข้าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเปิดร้านบุญ
อ๋อ
จักมือใดท่านอาจารย์กิจเปิดสิเปิดลานบุญอยู่วัดในคือกันผมก็ฟังข่าวคือกัน สั่งอยู่เมื่อปีคุณแม่จ๋าซ้ำเฮากินนั่นแหละเออเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของผู้นั้นบ่ได้กินเพิ่นว่า
ครับ ญาติโยมมารวมทำบุญกันหลายครับมื้อนี้วัดป่า สายวัดป่าครับ
จงหมั่นทำบุญให้อุ่นจิตเหมือนมีมิตรเคียงข้างไม่ห่างหาย จงอย่านับว่าว่างว่าร่างกายกับความตายอยู่เหมือนกันคณะกรรมการครับแบงค์พันว่าไงครับ
นี่ก็ทุ่มลงทาน
ครับผม โรงทานขนมจีน ได้ได้ได้
ทานเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าว
ครับผมสาธุสาธุวันนี้ทางโรงทานขนมจีนเนาะบอกซื้อไหมคณะกรรมการนะคุณไม่ทันนะ
เป็นภาพบรรยากาศโรงทานครับ
ขนมจีนที่นี่จะไม่ดีเออเพราะว่าบางครั้งผมไม่ค่อยเก่งการ การโต๊ะ <laughs> ในการโต๊ะ ผมแต่ก็ขอชื่อเต็มเสียงจริงนิดหนึ่ง ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับ
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้บ่ได้หยุดบ่
สำหรับญาติโยมทุ กทุกท่านที่เดินทางเข้ามา
เด็กน้อยขึ้นหลายแท้
งานวัดลุงลุงซีครับลุงซี
อ๋อบ่
เออ
บ่ครับ
นะครับ
พอเห็นบ้านผมไปมื้อนี้เพิ่นเขารับทุน
อ่า นะครับอ่ะ
เขารับทุนกันมื้อนี้
แล้วก็ก็จะมีสังเกตสัญญาณว่า
แม่น แม่นครับ
ทุกท่านที่มีเครื่องถวายสังฆทาน
เพราะว่าวันนี้เขาเปิดรับทุนกัน
โปรดลุกถวายเออครับผม ขอบุญที่บุญสาธุสาธุคุณพี่จากคำว่าไม่มีอย่าให้ได้ยินหากได้ยินขอมีคนนำมาให้เก็บซื้อนะครับ
โรงทาน
ช้าๆนะอย่าเซ็งนะเพราะว่าโฆษกสายตาบ่ค่อยดี <laughs> อ่ะ ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญนะครับ
โอ้มีฮอดเล่นแห่นำตัวนี้เครื่องเสียง
ตอนนี้ก็ทางคณะเจ้าภาพโรงทานก็ได้เดินทางกันมา
โอ้มีฮอดเครื่องเสียงแบบใหญ่เลย
เริ่มเต็มแล้วเนาะสำหรับคนไหนที่จะมาเพิ่มโรงทานนะขอเรียนเชิญทางนี้ขอเรียนเชิญทางนี้พอดีบางครั้งก็คุณแม่จานแจน สายบุตรดีพร้อมครอบครัวโรงทานนสปกามาสิมาขันพร้อมครอบครัวคุณแม่เนยงามสอนพร้อมครอบครัวตั้งโรงทาน
โรงทานก็หลายโรงทานอยู่ครับ นี่เริ่ม เริ่มทยอยมาละ อ่าก็มีขายของมีปลาหมึกพร้อม
ครับผม
ว่าโรงทานห้าบาทแม่นครับแม่น
โอเค พอดีประกาศก็มี
เดี๋ยวก็คนมาหลายเดี๋ยวกับ
สวัสดีครับทางไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวก็เบิดแล้วละครับอ่าเดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิด
ทางวัดบ้านผู้จำนวนเงินสี่ร้อยยี่สิบบาทนับก่อนครับอ่าแล้วค่อยลงนะครับ
ครับ
วัดบ้านผู้
รวม
จำนวนเงินหน้าซองละสองร้อยสี่สิบบาท
มาแล้วก็รวมทำบุญได้นะครับเด้อ
อ่า
เนี่ยสุ่มรวมทำบุญ
อ่า เอาอะไรดีครับ ชุดสังฆทานบ่หรือจะมาทำบุญ
นี่ก็ฝาก
ชุดสังฆทานทางนู้นเลยครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนี้นะครับเด้
ช้าๆชุดสังฆทานหนึ่งชุด
อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ